ค่อสวัสดีค่ะค่ะนี่เราอยู่กันที่งานไรจทงของอำเภอเทิงนะคะนึ่ปีมีหนึงค่ะใช่ครับาฮรเบสวัสดีครับสวัสดีครับเอาแต่กอนเอาดีกาก่อนลงองลงมา อันนี้เราจะไปไหนกันครับไปเปี่ยวตลาดน้อยๆกันอ,อยู่ตรงนี้นะคะไปดูกันได้ใช่ครับเดี๋ยวเราไป ตังกันได้ล็องสุดหมดลวครับเราจะไปหที่ถ่ายรูปกันใช่ครับคนเยอะมากเลยนะครับนี่คัมภรก็ถ่ายรูปนครับแล้วก็่าย สวยมากเราเจอใครไม่รู้ค่ะนั่งอยูตรงนี้มีเดียวที่ไ,ไ,ไ,ไปไหนครับไปซื้อซูชิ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 นะครับคนเยอะมากๆเลยครับทุกคน

ลุ้มลุ้มไม่เป็นไรลุ้ไม่เป็นไรรอบเดลุ้อยู่อ๋อมันเริ่มฟูขึ้นนะแล้วก็หมดไปแล้วก็จอมากข้าไปนนะครับอุ่ยอะไรกระดงใช่ไหมอันนี้เฟนไปไหนแล้วครับเนี่ยหนึ่งสอง ไปเลยก๊ะ บันเทิงระนองนะคะเราจะมากินอะไรคะกินอะไรไม่รู้นะครับกินนมนมบัตรดิบ้าในขออคนตรน ng okay. mga okay.